ดูเนี่ยอย่างการฟันเห็นเลยเห็นก่อนเอาโดนไปอีกแล้วชุดนี้ชุดใหญ่กรรมการสุเนศคำชูเห็นว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวโดนต่อยเยอะถึงจะสู้ก็จริงนะครับ แต่ว่านี่นะกั้นไว้เลยกรรมการ
กลับมารับชมการถ่ายทอดสดในช่วงสุดท้ายนะครับในศึก ซี พี เอฟ ยอดมวยโลกครับแหมเราก็มีความสุขกันไปนะครับปัญญาประดับศรีหรือเพชรมณี ซี พี เอฟ ป้องกันตำแหน่งแชมป์ไว้ได้เป็นครั้งที่สามนะครับยังเหลือมวยสากลพิเศษหกยกอีกหนึ่งคู่ครับไปดูมุมแดงกับพี่บอลก่อนเลยครับ
ครับผมเราชื่นใจจากเพชรมณี ซี พี เอฟ ไปแล้วครับคนนี้ครับเป็นลูกศิษย์ครูหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลเหมือนกันครับอยู่ที่สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่ขอต้อนรับครับ Justin KINGPAYAK
ส่วนนักสู้มุมน้ำเงินนะครับมาจากพระรามสามครับกรุงเทพมหานครนะครับน้ำหนักเท่ากันครับหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ครับเสียงปรบมือให้กำลังใจบรรพตขาวเอี่ยม
วันนี้ถือว่ามวยยักษ์มวยใหญ่เลยคุณออสหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ครับ
ห้ามกระพริบตานะครับคู่นี้มีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงเลยครับคู่ส่งท้ายปิดรายการครับ
ท่านผู้ชมครับคู่นี้ก็ชกกันแหมน้ำหนักเยอะนะครับ ไฟแดง Justin นะครับกิติพยัคฆ์น้ำเงินบรรพตนะครับขาวเอี่ยม คู่นี้ก็ในน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์เนี่ย นะโอ้โหนี่แหละครับรุ่นใหญ่เลยทีเดียวดูหน้าตา หน้าตาน่ารักเลยนะครับในรุ่นใหญ่ในน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ในรุ่นมิดเดิลเวทนะครับคู่นี้ต่อยกันหกยกถึงหรือไม่ถึงไฟแดงคือ Justin นะครับกิติพยัคฆ์น้ำเงินบรรพตขาวเอี่ยม
วันนี้ครับ มาตื่นตาตื่นใจไปกับแชมเปี้ยนโลกก็คือเจ้าเพชรมณี ซี พี เอฟ ไปแล้วครับในการประสบความสำเร็จป้องกันแชมเปี้ยนโลกครั้งที่สามครับ โอ้โหนี่ครับอ่ะมาติดตามดาวรุ่งดาวรุ่งครับ
อ้าวคะแนนบอกอีกทีนึงนะมีร้อยสิบเก้า ร้อยเก้า ร้อยสิบแปด ร้อยสิบแล้วก็ร้อยสิบหก ร้อยสิบสอง
ครับ
อ่า
อ่าเรียกว่า มีกรรมการชาติเป็นกลางหนึ่งท่านแหละครับชาวปานามานะครับแล้วก็
อ่า
กรรมการชาวไทยหนึ่งท่านญี่ปุ่นหนึ่งท่านครับ
ญี่ปุ่น อ่า อ่าอ่า
ก็เป็นกรรมการชาติของผู้ท้าชิงหนึ่งท่านแล้วก็ของแชมเปี้ยนโลกหนึ่งท่านครับชาติเป็นกลางหนึ่งท่าน
สรุปแล้วถือว่ามาการชกเมื่อสักครู่นี้นะครับป้องกันแชมป์โลกของสตอเวทสตอเวทนะครับของ ดับเบิลยู บี ซี หนึ่งร้อยห้าปอนด์นี่สุดๆเลยทีเดียวของเรานี่ถ้าลอยหน้าโดนจังๆนี่ร่วงได้เลยนะร่วงได้ตลอดเลยเขาสิบสองยกเนี่ยเขาทะเลาะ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 อย่างเดียวเลยเออ
ครับ โอ้โห ครับ นี่ครับมาอย่างที่แจ้งไว้มากว่าจะได้แชมป์มานี่ ยากมากๆแต่การป้องกันแชมป์แต่ละครั้งครับของเพชรมณี ซี พี เอฟ นี่แหละครับ ต้องชื่นชมแล้วครับหัวจิตหัวใจ ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับในการยืนเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับเจ้าเพชรมณี ซี พี เอฟ
อ่ะมาดูคู่นี้นะครับในน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบ Justin แดงน้ำเงินบรรพตเอา ปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้งนี่เอา Justin ต่อยไปเรื่อยนะครับเอาขวาไปบรรพต แม่บรรพตนี่แก อ้วนอ้วนดี นี่นะครับ กรรมการสุเนศคำชูนี่บนเวทีเอา Justin นะครับ Justin กิติพยัคฆ์แดงน้ำเงินบรรพตขาวเอี่ยมเอาต่อยสองสามหมัดสี่ฮะเอาต่อยไปเรื่อยนะครับทางบรรพตปิดไปปิดไปปิดไป
อ่ะนี่ครับโอ้โหนี่ครับมาอย่างที่บอกไว้ครับ มวยพิกัดเวทใหญ่แบบนี้ มาใครโดนใครก่อนเท่านั้นเองครับ อ่าแล้วก็ประเภทนี่ครับ โอ้โหนี่มาสร้างกระดูกอีกนิดนึงครับอ่าเชื่อว่าโกอินเตอร์ได้ไม่ยากครับทั้งคู่เลยครับทั้ง Justin หรือว่าบรรพตฝ่ายน้ำเงินครับ นี่ครับไฟแดงลูกศิษย์คู่หนึ่งฉัตรชัยสาสกุลเอ้ามามาบรรพตมาโดนเข้าไปชุดนี้ครับ มาทำท่าเอียงเอียงมาอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่มาต้องโต้นะครับถ้าไม่โต้นี่กรรมการจ้องอยู่แล้วครับโอ้มีโต้มีโต้มีเถียง
จะจอดไม่จอดจอดไม่จอดอ้าวเอ้ยหมัดเอาไว้นอกเชือกเนี่ยดึงไม่พ้นเนอะเออ น้ำเงินนะครับบรรพตเขาเขาเอี่ยมไฟแดงอ้าว Justin เอาหมดยกก่อนหมดยกอ้าวกรรมการสุเนศบอกว่าหมดยก
ครับหลังจากจบจากคู่นี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับมวยสากลคู่พิเศษอีกหนึ่งคู่กำหนดสิบยกครับระหว่างเอกปัตตภีมกรุงเทพธนบุรีครับเจอกับนักชกชาวญี่ปุ่นครับคู่ต่อไปนะครับคู่นี้จบแล้วอย่าเพิ่งไปไหนครับ
อ้าว นี่แหละครับมาดูภาพช้าของยกแรกนี่ต่อยก่อนต่อยต่อยปึ้ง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 ไปเลยทีเดียวนะครับ Justin บรรพตแกก็ปิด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  อ้าว มา นี่นะครับ อย่าไปโดนหน้าอกนะโดนหน้าไม่เป็นไรอย่าโดนหน้าอกนะหน้าอก หน้าอกของแกนี่ดูดิ นี่มีเยอะมีเยอะเลยเติมเยอะต่อยไปเรื่อยต่อยไปเรื่อย Justin ผ่านมาหนึ่งยกนะครับ
ตามกันต่อครับยกที่สองวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายครีมโทน้ำพร้อมด้วยเย็นเตรกขอบคุณกาวขอบคุณกาวช้างเคนจิครับจากประเทศญี่ปุ่นติดแน่นติดนานครับ ขอบคุณ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดยาหม่องตราถ้วยทองยาหม่องน้ำตราถ้วยทองและยาดมตราถ้วยทองครับ
นี่แหละครับวันนี้คุณสายชนชัยพัสกุลนะครับจากจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังดูรายการนี้อยู่กับหัวใจไทยหัวเซ็งอยู่ดูอยู่ที่บริษัทเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ลุ้นตลอดเลยอ้าวต่อยไปแล้วต่อยไปแล้ว Justin อ้าวบรรพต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 เริ่มเถียงเริ่มเถียงเริ่มเถียงเถียงมาอ้าว
โอ้โหนี่ครับมายกสองครับมาเรียกว่าทั้งคู่นี่เมื่อกี้ดูคู่เพชรมณีกับผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นมาใส่กันไม่หยุดสิบสองยกเพราะฉะนั้น นี่แหละครับมาดาวรุ่งของเรามาวันนี้ครับมาคู่นี้ก็ไทยเจอไทยครับ โอ้โหนี่ครับมาอ้าว แต่ว่ามาดูแล้วไฟแดงครับเจ้า Justin จะดูแม่นกว่านิดนึงครับอาหมิง
อ้าว Justin แดงนะน้ำเงินบรรพต ต่อยบนต่อยไปต่อยหน้าต่อยตาต่อยไปแต่อย่าต่อยท้องนะเออเอา Justin ขยับมาอีก Justin เนี่ยขวามือนะครับเอาขวาไป ตัดลำตัวตัดลำตัวบรรพตบรรพตบรรพตเอาบรรพตแก ง้างมาแล้วบรรพตง้างมาแล้วสโลมาแล้ว ต่อยมาต่อยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห อย่าต่อยอย่าต่อยถูกเสือนะเอาอย่านะอย่านะ
นี่ครับมาดูอ้าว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 โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันไฟแดง Justin โอ้โหนี่แหละครับมหาศึกสายเลือดไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีกันแล้วครับ โอ้โหอ้าวติดเข้าไปโอ้โหนี่ครับมหามวยใหญ่มวยยักษ์เลยครับหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ มาดูครับมาใครใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนตอนนี้ Justin มาอีกชุดหนึ่งแล้วโอ้โหแต่ว่าบรรพตบรรพตมาเอาเอาเอามาทำท่าเบื่อแล้วครับตอนนี้
ยังสู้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 ออกมาสิออกมาที่บรรพตบรรพตออกมาอย่าหยุดต่อยอย่าหยุดต่อยอ้าวบรรพตชักทนไหวแล้วอ้าวอ้าว Justin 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 ฮุกซ้ายต่อยหน้ามาทีนี้โอ้โหยางกันฟันจะทำท่าจะหลุดยางกันฟันชักชักใหญ่ขึ้นมาเอาต่อยลำตัว
ชกไปชกมา มายังกันฟันใหญ่ว่าเอาแยกเขี้ยวแล้วบรรพตแต่ว่า Justin ครับมาบนบนบน มาโหหมดยกหมดยกก่อนครับโอ้โหนี่ครับเป็นคู่ดูเดือดอีกคู่หนึ่งพักคู่เดียวครับ
นี่นะครับดูภาพช้าครับ Justin แดงนะครับแล้วก็น้ำเงินเนี่ยนะโอ้โหรายนี้นะครับบรรพต บรรพตเนี่ยโหคุณพ่อมาเชียร์เองเลยมาลุ้นเลยบอกว่าทนไหวไหมทนไหวไหมต้องทนดิต้องทนดิเอออยากเป็นนักมวยต้องทนต้องอึดเดี๋ยวโต้ได้โต้ได้โต้ได้
อ่าครับมากำลังจะขึ้นยกสามนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมาโนดาร์คแฮร์ครับแชมพูย้อมผมดำของบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัด ผดผื่นคันโรคผิวหนังครับให้ใช้สกินเดียวนะครับขอบคุณวิตามินมาโนโปรวิทบำรุงร่างกายจากบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดแล้วก็อุปกรณ์มวยนะครับอ้าวกรรมการยุติเลยครับโอ้โหโดนชุดใหญ่เลยครับมาบรรพตมาเพื่อความปลอดภัยแล้วครับอ่านี่ครับมาคุณหมอจิรศักดิ์ภูผาชาติครับ นี่ ต้องยอมรับครับมาแลกกันดุเดือดนะครับคู่หลังคู่เอกคู่นี้ก็เป็นอันว่า Justin กิติพยัคฆ์ครับเอาชนะ เค โอ นะครับชนะน็อกเอาท์บรรพตขาวเอี่ยมไปในยกที่สามครับอ่ะเราดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
อ่ามาดูนะครับ แม่กรรมการ โอ้โหสุเนศครับสุเนศนี่กรรมการอยู่ที่โคราชอยู่แล้วนี่อ้าว Justin ก็ต่อยเลยทีเดียวนี่บรรพตบรรพตก็เอา เอาต่อยต่อยต่อยไปอีกต่อยไปเรื่อยนะครับบรรพตแต่ไม่โต้ไม่โต้ไม่โต้ไม่ได้นะเดี๋ยวกรรมการนี่เล็งแล้วเล็งแล้วกรรมการเล็งแล้วนะครับปึ้งปึ้ง อ้าว ปึ้งปึ้งต่อยไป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 เอาปิดอย่างเดียวนะครับบรรพตแต่ไม่โต้เลยอ่ะไม่โต้เลยไม่โต้ไม่โต้ไม่ได้นะครับไม่โต้เดี๋ยวกรรมการเนี่ยกั้นแล้วจับแพ้ได้เลยเอา มาสวนมาบ้างแล้วเสือนมาแล้วสู้เอาโดนขวาหมัดนี่เอาเอียงเอียงเอียงต่อยไปเรื่อยนะครับ Justin อ้าวแม่บรรพตก็สู้สู้ไปข้างๆแล้วอ่ะข้างหน้านี่ก็โดนต่อยหน้าเยอะเหลือเกินอ่ะ อย่างอันฟันนี่ห้อยแล้วห้อยแล้วนะครับห้อยแล้วคับปากแล้วนะครับบรรพต แม่แต่ใจแกเกินร้อยเนี่ยเอาสวนมาเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห แกสู้เด็ดขาดจริงๆบรรพตหน้าเอียงแล้วดูเนี่ยอย่างการฟันเห็นเลยเห็นก่อนเอาโดนไปอีกแล้วชุดนี้ชุดใหญ่กรรมการสุเนศคำชูเห็นว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวโดนต่อยเยอะถึงจะสู้ก็จริงนะครับแต่ว่านี่แหละกั้นไว้เลยกรรมการ กลัวกลัวว่าอันตรายจะเกิดขึ้นนะครับก็เลยเรียบร้อยนะครับ Justin นะครับกิติพยัคฆ์ เป็นผู้ชนะแบบหมดทางสู้ในยกที่สามนะครับ The Winner นะครับ Red Corner นี่เป็นผู้ชนะไป
วันนี้โชว์ฟอร์มแจ๋วเลยครับ Justin กิติพยัคฆ์นะครับลูกศิษย์ของคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลอีกคนหนึ่ง